ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำสีผึ้งนะครับมาให้ชมกัน นี่เป็นสีผึ้ง จะขยายดูหน่อยฟึบ ชัดไหม สีผึ้ง อันนี้ มีของหลวงปู่ทิมนะครับ แล้วก็จะมีหลวงพ่อทาบปนกันอยู่ อันนี้ก็จะเป็นไม้กุ๊กไก่นะครับ ไม้ไก่กุ๊กไม่ใช่กันไม้กุ๊กไก่ไม้ไก่กุ๊ก เนี่ยครับ สีผึ้งนี่ต้อง ชำนาญการจริงๆนะครับถึงจะ มองออกครับว่าเป็นของ เกจิท่านใดนะครับ ซึ่งหายากครับสีผึ้งนี่หายากมาก ตัวจริงเสียงจริงนี่หายากครับ ฝั่งด้านบนนี้ก็จะเป็น จะเป็นของหลวงปู่หลวงปู่ทาบนะครับ ด้านล่างที่มีไม้ไก่คุกเนี่ยก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ ของหลวงปู่ทิมนะสังเกตดีๆครับมันจะเป็น มันจะเป็นใหญ่ๆครับ เดี๋ยวขยายให้ดูครับ จะเห็นป่ะ ฟึบ ชัดไหมเอ่ย ไม่ค่อยชัด ให้เห็น ไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวฝั่งนี้ครับจะออกเขียวนะครับ ออกสีเขียวๆของหลวงปู่ทาบจะออกเขียวออกเขียวมรกตเลยนะครับ เขียวมรกตเลยอันนี้เก็บมานานนะครับเนี่ยไม่ไม่เคยแคะออกเลยนะครับ ของเก่านะครับ เมื่อก่อนนี่ขายกันนี่หัวไม่ขีดละห้าพันนะครับ หายาก ขยายให้ดูโอ้ขยายได้ไหม เป็นเครื่องรางที่ คนระยองนี่ ใช้ดีครับของสอง สองเกจิท่านนี้ครับหลวงปู่ทาบหลวงปู่ทิมนะครับ นี่เจ้าของเก่าเนี่ยเอามาใส่ตลับไว้แล้วก็แยกไว้ครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นหลวงปู่ทาบฝั่งหนึ่งเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ มีไม้ไก่คุกให้ด้วยครับ นี่ตลับนี้ถ้าแยกใส่หัวไม่ขีดนี้ก็ได้เป็น สิบ สิบฝาหลอดนะครับ เพราะว่าปริมาณค่อนข้างเยอะครับเนี่ย ปริมาณค่อนข้างเยอะ ฝามีนะแตกหมดแล้ว ฝาแตกหมดแล้วครับ อีกหน่อยก็จะหาไม่ได้แล้วครับสีผึ้งนี่ แม่ขยายให้ชัดๆไม่ได้นะ ลองอีกที ฟืบ นี่หลวงปู่ทาบ เนี่ยเนี่ย ขึ้นออกเขียวๆครับ ถ้าสะกิดขึ้นมาเนี่ยออกเขียวมรกตเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีออกน้ำตาลออกเป็นใหญ่ๆครับ จะเป็นหลวงปู่ทิม นะครับ นำมาให้ชมกันนะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ